รวมไปถึงอีกหนึ่งสิ่งที่ดีมากๆก็คือโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดนั่นเองจ้า สำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำร้านร้านนี้เลยแซ่บซีดกับอาหารทะเลจากร้านเสือตังเกอาหารทะเลจานเดียวเห็นไหมน่าทานมากเลยนะคะร้านนี้เขามีเมนูหลายเมนูให้เลือกนะแต่ที่แนะนำก็คือข้าวขยำปูเป็นเมนู
ข้าวขยำ
signature ของร้านอะ
ไม่เคยได้ยินเลย
ปกติเคยได้ยินข้าวขยำปลาทู
เออ
อ่ะแต่นี่ข้าวขยำปูแล้วก็มีข้าวไข่ข้นกุ้ง
โอ้เหรอ อ่ะ
ข้าวไข่ข้นปูมีข้าวปลากระพงทอดคั่วพริกเกลือ
ครับ
แล้วก็มีกุ้งเหยียดกุ้งตัวใหญ่แกะเปลือกพร้อมทาน
อ้าว
ว้ายน่าทานจริงๆใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อจากช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนได้เลยหนึ่งสองสามแชะ
หนึ่งสองสามแชะใครจดไม่ทันถ่ายไม่ทันจะสั่งมาทานไปติดตามกันได้ในแฟนเพจ Facebook ไทยรัฐทีวีหรือจะให้เราช่วยโปรโมทร้านส่งรูปมา สองถึงสาม
ค่ะ
ภาพหรือไม่ก็คลิปวิดีโอขอแค่หนึ่งนาทีพออย่าเกินนั้นนะจ๊ะ
จ้า
อ่ะเดี๋ยวเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ไปด้วยกันครับ